สวัสดีค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกเพื่อพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็วเล่มนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่สามค่ะ ในหน้าที่สามจะมีทั้งหมดสองชุด คือชุดที่ห้าและชุดที่หก พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนเรื่องการบวกกันก่อนนะคะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่านั้นมารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่าผลบวก ผลรวม ผลลัพธ์ หรือคำตอบค่ะ การบวกที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกันนั่นเองค่ะ การบวกจำนวนสองจำนวนโดยใช้เครื่องหมายบวกและเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายบวกแสดงการรวมกัน เครื่องหมายเท่ากับแสดงการเท่ากัน จำนวนใดบวกกับศูนย์หรือศูนย์บวกกับจำนวนใด ผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้น หลังจากที่เราได้ทบทวนกันแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชุดที่ห้านะคะ ข้อหนึ่ง ศูนย์ บวก สอง เท่ากับ จุดจุดจุด เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ข้อสองนะคะ สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ จุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ข้อสามนะคะ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ จุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ข้อสี่นะคะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อห้านะคะ สาม บวก หนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะ สาม บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ สอง บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อแปดนะคะ หนึ่ง บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ข้อเก้านะคะ หนึ่ง บวก สาม เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อสิบนะคะ สอง บวก สาม เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปต่อที่ชุดที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง บวก ศูนย์ เท่ากับจุดจุดจุด จำนวนใดที่บวกกับศูนย์หรือศูนย์บวกกับจำนวนใด ก็จะได้คำตอบเท่ากับจำนวนนั้นๆนั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อสองกันเลยนะคะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไรเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สาม บวก หนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด ข้อที่ห้านะคะ สาม บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปทำข้อที่หกกันต่อเลยนะคะ ข้อที่หกนะคะ สอง บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ หนึ่ง บวก สอง เท่ากับจุดจุดจุด ข้อที่แปดนะคะ สอง บวก สาม เท่ากับจุดจุดจุด เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ ข้อที่เก้านะคะ หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ จุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หนึ่ง บวก สี่ เท่ากับ จุดจุดจุด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำคิดเลขเร็ว ชุดที่ห้าและชุดที่หก หน้าสามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูป ส่งงานในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย